สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาค่ะ ประจำเดือนธันวาคม ปี 2565 เราก็ได้เดินทางก้าวเข้ามาสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะคะ มาเช็คดูค่ะว่าเดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับแต่ละลัคนาราศีนะคะ มีเรื่องใดที่ดี มีเรื่องใดที่ต้องระมัดระวังเรามาเช็คกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรว่าดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมปี 2565 นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะในช่วง 11 เดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างคะหลายๆคนนะก็เจอทั้งเรื่องราวที่ดีและเรื่องราวที่อาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะมีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหาบางคนก็ไม่ได้เชิงในแง่ของปัญหามากนะแต่เป็นเรื่องของความอึดอัดใจเป็นเรื่องของความกดดันนั่นเองค่ะที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะนี้เพราะมันก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ดาวพระเสาร์ในปีนี้นะคะได้ทำการโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศาเป็นการโคจรวิปริตนั่นเองนะคะก็จะส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีมังกรเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวนะ เรามาดูในเดือนธันวาคมนี้ค่ะซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้นะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรจะมีเกณฑ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะขอพูดถึงในด้านการงานก่อนเลยค่ะดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณในวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2565 ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาค่ะดาวพระศุกร์ที่มาอยู่ในเรือนวินาศครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรและได้โคจรมาร่วมกันกับดาวพระพุธร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์นะคะซึ่งดาวพระอาทิตย์ก็จะตามมาทีหลังนั่นเองนะคะ การที่ดาวเจ้าเรือนกัมมะมาอยู่ในเรือนวินาศแล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรแบบนี้หลายๆคนอาจจะตกใจนะเพราะมาอยู่ในเรือนเสียแต่เราต้องดูบริบทโดยรอบด้วยค่ะตำแหน่งของดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากและมาร่วมกันกับดาวคู่สหายอย่างดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์แบบนี้จะเป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรได้ทำอะไรหลากหลายอย่างได้ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำนะคะอาจจะเป็นงานแปลกๆก็ได้อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางออนไลน์ก็ได้นะคะและชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะมีการคิดจะมีการวางแผนที่ดีมากยิ่งขึ้นถามว่าในช่วงเดือนธันวานี้งานเหนื่อยไหมก็ต้องบอกตามตรงว่าเหนื่อยนะคะมีความเหนื่อยมีความอึดอัดมีความกังวลใจมีความเครียดและมีความกดดันตัวเองอยู่และถามว่าดีไหมต้องตอบว่าดีค่ะการงานดีค่ะเพราะดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรมหาจักรหมายถึงการต่อสู้การฝ่าฟันการพยายามแล้วสุดท้ายจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีมีเกณฑ์ได้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องตอบเลยว่าการงานดีแต่การที่มันจะดีนั้นมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆสำหรับชาวมังกรมันจะต้องแลกมากับความพยายามและความเหนื่อยนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โครงการใหม่ๆคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โปรเจกต์ใหม่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมงานกับกลุ่มคนใหม่ๆมีโอกาสได้รับการสนับสนุนมากขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะและดาวพระอาทิตย์ค่ะในวันที่ 16 ธันวาคมดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณก็จะโคจรมาร่วมกันกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ที่เรือนวินาศการที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในราศีธนูครั้งนี้ซึ่งถือเป็นบ้านของดาวพระพฤหัสอาทิตย์เป็นมิตรกับครูมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตรอีกนะคะมาเจอกันแบบนี้ดาวจะส่งเสริมกันดีในเรื่องของชื่อเสียงในเรื่องของความน่าเชื่อถือแต่ในจังหวะที่มาอยู่ในเรือนวินาศคุณก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยจะทำอะไรอย่าออกตัวแรงจนเกินไปอย่าแสดงอีโก้มากจนเกินไปนะคะการที่คุณออกตัวแรงมากหรือแสดงความเป็นตัวของตัวเองมากจนเกินไปมันจะทำให้คุณถูกมองในแง่ลบนะคะแต่ถ้าคุณอ่อนน้อมถ่อมตนนะรู้จักเข้าหาผู้คนรู้จักเลือกที่จะคุยรู้จักเลือกที่จะแสดงออกคือใช้ความคิดใช้ความฉลาดทางการกระทำจะทำให้คุณมีชื่อเสียงนะคะในช่วงนี้ทำอะไรให้พยายามหาข้อมูลให้มากให้วางแผนให้ดีนะคะหาข้อมูลจนแจ่มแจ้งในเรื่องนั้นแล้วนะคะแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะคุณมีเกณฑ์ที่ จะได้รับข่าวดีจากความเสียหายต่างๆนะคะคำว่ามรณะนะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะเข้าเรือนวินาศมรณะคือความเสียหายมรณะคือพังมรณะคือความล่าช้ามาอยู่ในเรือนเสียแบบเนี้ยดาวเสียมาอยู่ในเรือนเสียแบบนี้มันจะกลายเป็นดีเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากความเสียหายต่างๆนะคะนั่นคืออะไร นั่นคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นแล้วทำให้ชื่อเสียงคุณมันมากขึ้นหรืออะไรที่มันเป็นของเสียของพังคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ของใหม่มาทดแทนแบบนี้ก็ได้นะคะหรือไม่เช่นนั้นเรื่องราวของความเสียหายเรื่องราวของความล่าช้าเรื่องราวของความติดขัดมันจะค่อยๆจบลงนะคะอย่างที่บอกไปเพราะดาวมรณะโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศนั่นเองเรื่องราวอะไรที่มันเคยทำให้คุณอึดอัดกังวลใจก็จะมีทางออกจะคลี่คลายได้นั่นเองนะคะยิ่งประกอบกันกับช่วงนี้ที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณได้ทำการโคจรเดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะคะคุณจะมีความคึกคักมากขึ้นคุณจะมีความขยันมากขึ้นคุณจะมีความกระตือรือร้นมากขึ้นแต่ต้องบอกอย่างนี้นะลักษณะของชาวลัคนาราศีมังกรโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นมันจะเป็นในลักษณะที่ไปทีละสเต็ปค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้นทีละตอนส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ก้าวกระโดดนะคะจากศูนย์มีเป็นร้อยเลยมันไม่ใช่แบบนั้นมันจะเป็นไปทีละขั้นทีละตอนเรื่อยๆเพราะดาวพระเสาร์เป็นลักษณะของการไปเรื่อยๆแต่การเป็นไปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นไปอย่างมั่นคงนั่นเองนี่คือลักษณะของชาวมังกรนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณโคจรเดินหน้าเต็มกำลังคุณก็ต้องพยายามทำอะไรให้มันเต็มที่เต็มกำลังอย่างดาวประจำตัวของคุณนะคะคุณชอบในเรื่องใดคุณอยากจะไปในงานสายใดไปสายนั้นไปให้สุดนะคะพยายามให้สุดนะคะแล้วคุณจะได้พบเจอกับความสำเร็จในช่วงนี้จะใจร้อนไม่ได้จะผลีผลามไม่ได้ทำอะไรต้องอาศัยความรอบคอบนะคะชาวลัคนาราศีมังกรชะตาของคุณก็จะเป็นไปในลักษณะที่เรื่อยๆแต่มั่นคงซึ่งสมัยมองว่าดีนะในวันที่1ธันวาคมปี 2565 นะนับตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยดาวมฤตยูได้ทำการโคจรยกย้ายราศีเช่นเดียวกันค่ะดาวมฤตยูย้ายออกจากราศีพฤษภนั่นคือเรือนปุตตะนะคะและได้มาอยู่ที่ราศีเมษนั่นคือเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีมังกรดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งภัยอาเพศนะคะการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเมื่อโคจรออกจากเรือนปุตตะแล้วมาอยู่ในเรือนพันธุในวันที่1ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะคุณจะมีความสบายอกสบายใจเกี่ยวกับเรื่องของพนักงานหรือบริวารมากยิ่งขึ้นนะคะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะโล่งใจในเรื่องของลูกหลานมากขึ้นใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ใครที่เป็น หัวหน้างานเจ้านายเจ้าของกิจการแบบนี้ค่ะก็จะสบายใจในเรื่องของบุตรบริวารคือปัญหา เกี่ยวกับบุตรบริวารจะลดน้อยลงนั่นเองค่ะแต่มันก็จะมีปัญหาอื่นๆตามมานะอย่างเช่นในเรื่องของญาติพี่น้องในเรื่องของทรัพย์สินนะคะในเรื่องของการใช้เงินไปกับบ้านรถที่ดินแบบนี้ค่ะอย่างไรก็ตามก็ต้องวางแผนการเงินของตัวเองด้วยนั่นเองนะแต่การที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุครั้งนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ในหลายๆด้านนะคะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งเป็นจังหวะที่คุณจะต้องตัดสินใจเป็นจังหวะที่คุณจะต้องเลือกเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานร่วมกันกับทีมนั้นทีมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจในเดือนธันวาคมนี้นะคะก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะอย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวหลายๆดวงเขาก็เกื้อกูลดีดาวประจำตัวก็ให้ผลให้คุณที่ดีนะประกอบกันกับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศปัญหาอุปสรรคต่างๆมันจะได้รับการคลี่คลายในจังหวะนี้ดาวเสียโคจรมาอยู่ในเรือนเสียแบบนี้นะคะคุณจะมีเกณฑ์ที่จะเจอแสงสว่างจะเจอทางออกและดาวพระพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ชาวลัคนาราศีมังกรในระยะนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าหวังพึ่งคนอื่นไม่ค่อยได้หวังพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยที่เคยเป็น backup เป็นเบื้องหลังคอย support คุณเขาอาจจะไม่มีกำลังในการ support เขาอาจจะไม่มีความสามารถหรือศักยภาพมากพอที่จะ support คุณเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณต้องช่วยเหลือตัวเองหลักๆเลยคือตัวคุณสำคัญที่สุดที่จะต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเกณฑ์ที่ คุณจะมีข่าวดีทางด้านการเงินและการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะเพราะอย่างไรก็ตามดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภแก่ตัวคุณค่ะในช่วงนี้ก็หมั่นทำบุญทำทานนะใครที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชาอยู่ที่บ้านนำมาปัดนำมาทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้ถวาย ของขนมตามกำลังตามความศรัทธานะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะฝันดีฝันแม่นและเกิดลางสังหรณ์ดีๆนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ